โชกุนสองคนในญี่ปุ่นทะเลาะกันมานานหลายสิบปี พวกเขาก่อสงครามขึ้นมาหลายสิบครั้ง ไม่มีใครชนะอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักที พวกเขาใช้วันเวลาความคิดและสุขภาพให้หมดเปลืองไปกับการวางแผนคิดร้ายต่ออีกฝ่ายหนึ่ง ให้ย่อยยับอัปรา อยู่มาวันหนึ่ง อาจารย์เซนที่มีชื่อเสียงเดินทางผ่านมายังสมรภูมิที่พวกเขาทั้งสองตั้งกองทัพประจันหน้ากัน อาจารย์เซนพาโชกุนทั้งสองคนไปยังสุสานทหารผ่านศึกเก่าแก่แห่งหนึ่ง พลางชี้ให้ทั้งสองคนดูป้ายจารึกเหนือหลุมศพ ซึ่งจารึกเป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณว่าชีวิตสั้นเหลือแสน จนไม่มีเวลามากพอสำหรับการทะเลาะเบาะแว้ง มีเวลาเพียงเพื่อจะรัก ซึ่งหากจะว่าไปแล้วก็ช่างแสนสั้นเช่นกัน อาจารย์เซนย้ำว่าชีวิตสั้นขนาดนี้ แล้วใหญ่พวกท่านยังสู้อุตส่าห์แบ่งเวลาแสนสั้นมารบกันได้อีกหรือ โชกุนทั้งสองได้ฟังแล้วต่างก็สลดใจมาก จึงเลิกทัพกลับเมืองไปอย่างสันติ คมธรรมประจำวันนี้ก็คือ ชีวิตสั้นเหลือแสน จนไม่มีเวลามากพอสำหรับการทะเลาะเบาะแว้ง การพร่ำเอ่ยคำขอโทษ การริษยา และการต่อว่าต่อขาน มีเวลาเพียงเพื่อจะรัก ซึ่งหากจะว่าไปแล้วก็ช่างแสนสั้นเช่นเดียวกัน